ครับครับ
ค่ะไปดูเบื้องหลังการเขียนบทนะคะในเรื่องสุภาพบุรุษ Juthathep ตอนคุณชายรณพีนี่แหละค่ะพี่บ๊วยนันทวันนะคะบอกว่า ทำงานหนักมากเลยทีเดียวนะคะไปติดตามค่ะ
ฉันจะไม่เอาชีวิตฉันไปติดอยู่ที่บ่วงความทุกข์เพราะความรักอีกแล้ว
ละครซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษ Juthathep ก็มาถึงตอนคุณชายรณพีร์แล้ว
ว่าผู้หญิงคนนี้เขาจะยอมขายศักดิ์ศรีเอาเงินมารักษา
ซึ่งเรื่องนี้ได้นักเขียนบทโทรทัศน์มือรางวัลบ๊วยณัฐวรรณ
ตามฉันมาทำไมตามมาด่าฉันนะสิ
ที่เคยฝากผลงานในบ่วงและกี่เพ้ารับหน้าที่ถ่ายทอด
ด่าสิว่าฉันเป็น
โดยพี่บ๊วยก็ยอมรับว่ากดดันไม่น้อย เพราะต้องผ่านการทำงานอย่างเข้มข้นถึง สอง ปี ในการประชุมเขียนบทกับ ห้า นักเขียนทั้ง ห้า เรื่อง และเข้ากองถ่ายเพื่อทำความเข้าใจกับผู้กำกับในทิศทางเรื่องราว
ตอนที่ช่วงคุณชายประสบความสำเร็จอะเริ่มมีความกดดันเพราะว่าเราคนสุดท้ายไงเราก็ไม่อยากจะทำให้เกิดอะไรที่มันผิดพลาดในช่วงสุดท้ายที่คนรอดูคุณชายรณพีร์เนี่ยมีลักษณะโทนที่เป็นดราม่าความรักแท้ความหมายของมันเป็นยังไงพูดถึงการการจัดการกับความรักแล้วก็พูดถึงบทสรุปของ ชีวิตของคุณชายทั้งห้าที่จะแก้ปัญหาเทวพรหมยังไงโดยหน้าที่ของปกติของบทโทรทัศน์จะเป็นคนแรกที่จะต้องหยิบ นวนิยายมาตีความเพราะฉะนั้นเหมือนเราเป็นทัพหน้าคนแรกตอนที่เขียนบทเนี่ยต้องเริ่มเขียนพร้อมกันหมดสิ่งแรกที่ประชุมในห้องเขียนบทจำได้วันแรกคำว่าสุภาพบุรุษในความรู้สึกของเราเนี่ยถ้าเป็นทีมเขียนบทตีความเรื่องอะไรทุกคนจะตอบอันนึงที่ตรงกันหมดเลยคือพวกเขาเลือกอาชีพที่จะทำงานรับราชการทั้งๆที่เป็นคนรวยมาก
ความสำเร็จของซีรีส์ชุดนี้นอกจากความสามัคคีของทีมงานคุณภาพทุกฝ่าย
มีอะไรด้อยกว่านางนางเอกเพียงขวัญ
พี่บ๊วยนันทวันในฐานะผู้เขียนบทยังได้วิเคราะห์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ว่าอยู่ที่ความเป็นสุภาพบุรุษของคุณชายทั้งห้าที่อ่อนน้อมถ่อมตนและมีความรักความสามัคคีกันจนเป็นที่ประทับใจผู้ชม โสภิดาสุขันโทรายงาน
นี้นะคะอย่าลืมติดตามชมคุณชายรณพีนะคะ
บางทีดูเพลินจนลืมไปว่าข้อตกลงกับตระกูลเทวพรหมนะครับจะลงตัวยังไงนะครับ
อ่า ค่ะ
ไปที่ละครแรง